สบายดีพี่น้อง สบายดีสุขุสุคนพี่น้อง สบายดียามบ่ายๆ ยามแลงๆ วันนี้ก็สิมาตลาด สิไปหาซื้อของไปแจกมื้ออื่น เพราะว่ามื้ออื่นเป็นวันคริสต์มาสเนาะ แต่บ่ฮู้ว่าสิแจกนาง แต่ความคิด <laughs> คนอื่นเขาแจกขนม แต่นางน่ะสิแจกเองค่ะ นางสิเฮ็ดขนมจีนไปหาบแจก ก็เลยมาซื้อขนมจีนพี่น้อง แล้วก็ซื้อเครื่องหมูกระทะไปเฮ็ดกินนำ เพราะว่าเอื้อยใหญ่ใจดีพี่ออสเพิ่นฝากเงินมาเลี้ยงหมูกระทะสี่ครอบครัว ครอบครัวเจสี ครอบครัวเจเจี๊ยบ ครอบครัวเจพอลล่า ครอบครัวเจเบลล่า คนละ 1,500 บาท เฮาก็สิไปซื้อหมูกระทะไปเฮ็ดสู่ครอบครัวกิน แล้วก็สิพากันเฮ็ดข้าวปุ้นไว้แจกมื้ออื่นนำพี่น้อง ไปนำกันพี่น้อง ตอนนี้เราก็อยู่ตลาดนะคะ ไป ซื้อ อันนี้คือตลาดใกล้บ้านเลยพี่น้อง อีหยัง หนังเค็ม
โอ้ย ใกล้ๆ ก่อนอีก
ซูมคักซูมแหน่หลาย หนังเค็มก็เป็นตาแซ่บเนาะ ซื้ออันนี้ก็ตีนไก่บ่มีบ่ หากะตั้งบ่นี่นะ
จ้า
มีบ่ตีนไก่นะ
มี เอาบ่
เอาตีนไก่กับโครงไก่ ซื้อใจ เอามา
เด้
จ้า
เด้
แล้วแต่เอาใจก็เอา เดี๋ยวมาเด้อ เลาะก่อน ไป คืองามแท้ ฮะ 20 บาท พี่น้อง คะน้า เอาไปผัดถ้าอยากกินเนี่ย
ต้นผักคะน้า ไปเฮือนกันยัง
ตั้งแต่เป็นต้นใหญ่ เขาเอิ้นคะน้าอย่างนี้นะ เขาเอิ้นคะน้าอย่างนะ คะน้าไอ้ คะน้าอย่างสักอย่างนี่แหละ เอามัดหนึ่งนี่ เลือกรถแต่ง ผักกะหล่ำหันเด้ซะ กะหล่ำเฮ็ดเหยื่อข้าวปุ้นนะ เด้กะหล่ำเราก็มี ผักกะหล่ำนะขายจังใด ผักคะน้านี่กำละ 20 บาทพี่น้อง
เอาผักกะหล่ำขึ้นมาให้เลือก
กะหล่ำ
กะหล่ำขายจังใดแม่
กะหล่ำโล 20 บาท
โลละ 20 บาท ซื้อผักก่อนนะพี่น้อง เพราะว่าสิไปเฮ็ดเหยื่อขนมจีนนำ แล้วก็สิเอาไปกินกับพันข้าวปุ้น กับไอ้หมูกระทะนำ
จักโลนะ
เอาเผื่อเหยื่อ แล้วก็เอาเผื่อเฮ็ดหมูกระทะนำ
ตุกบ่มีบ่
ข้าวปุ้นเฮาก็สั่งไว้ 20 โลพี่น้อง เป็นวันคริสต์มาสและสิแจกของคริสต์มาสพี่น้อง แล้วก็ซื้อลูกอมมาให้เด็กๆ ไปแจกนำ เป็นพวกอมยิ้ม กะหล่ำโลละ 20 บาท คะน้ากำละ 20 บาทเด้อพี่น้อง 20 บาทเอง เป็นเงินกีบก็ 5,000 กีบ ก็สิเป็นโครงไก่จ้ะพี่น้อง โลละ 40 บาท เอา 3 โลนะฮะ เอาเศษน้ำยาป่าพี่น้อง ใส่กระชายหลายๆ แม่มึงอยู่เฮือนบ่ เพิ่นเอาหาบนำมาให้แล้วบ่
ห
าบข้าวปุ้น หาบแบบเก่าหั่นเด้ หาบโบราณหั่นเด้ ตีนไก่ก็อยู่นี่บ่ คือใหญ่ครับ จักโล
เบิ่งก่อน เอาก่อน ได้จังบ่พอ
โลตีนไก่ โลหนึ่งวะ
เท่านั้นแหละ
โลหนึ่ง
เออ โลหนึ่ง
เท่าใดตีนไก่โลเท่าใด
ตีนไก่เนาะ
โดย
80 บาท
โลละ 80 บาทพี่น้อง โซนนี้ใช้แต่เงินบาทเด้อจ้ะพี่น้อง โซนบ้านแคมท่าใช้แต่บาท
สิเมือเลย
เท่าใด
สิเมือเลย
80 กับโครงไก่ 3 โล 3 3 42 120
120 80 เป็น 200 พอดี
ยังข้าวปุ้นอีก 20 โล สิเอาเมือเลย
ก็สิเมือก่อนก็เอาพวกนี้ไปก่อน เดี๋ยวโครงไก่กับผักนี่เมือก่อน
แล้วแหละ แต่สลุดคุณ
ซ้อมออมมาแต่โรงเรียนจ้ะพี่น้อง ยังใส่ชุดนักเรียนอยู่เลย
หายางเยอะแยะ เดือนเดียวก็เปิด
ไข่มดแดงก็มีไวนะวะ
ซื้อเด้อ มาซื้อเด้อ
ขายเลย
ครับ กำละพันกีบ พันกีบ
อันนี้ปู
ปู
โดย ขายจังใด
แต่มันขายนะ คนในอีปู
อันนี้ถามเบิ่งซื่อเด้อ เดี๋ยวบ่ซื้อเพิ่นสิฮ้าย ถามเพิ่นหลาย พี่น้อง อันนี้ก็ขายผัก มันแซงก็ยังมีอยู่เนาะ ผสมบ่
บ่ ผักส้มผักแกงน่ะ
นี่ถุง ถุง 5,000
คือปักซอง คือปักซองเนี่ย หอมไม่ต้องหอม
5,000 นี่ 20 บาทบ่ 20 บาทบ่ โอ้ย เด้ เอาใบ 10,000 ผักหอมถุงละ 5,000 กีบจ้ะพี่น้อง ใบขาวตอง ใส่ อันนี้ก็บรรยากาศตลาดก็ส่ำนี้แหละพี่น้อง ตลาดบ่ได้ใหญ่ มีทุกจันทร์พุธศุกร์
แม่น
ทอน 10,000 ได้ไหม มันทอนเกิน ทอนเกิน กำเท่าไหร่ก็
สามกำห้าเลย
ปลูกเองบ่ ผักตังสาย สามกำ 20
สามกำ 20 บาท
ก็เดี๋ยวผักปลอดสารพิษให้ปลูกเองเนาะ ดีแล้วล่ะ ปลูกเองกินเอง ซื้อหลายก็แพง พี่น้อง ไข่มดแดงนะมีเลยเด้อจ้า สะบัดไข่ไว้ให้เนาะ ที่สมดังขม
โอ้ย ทุกอย่างเนาะ หมดทุกอย่างเลย
สิ้นงามๆ พี่น้อง
ตัวละ 30,000
ผืนเท่าไหร่นี่แม่
30,000
อันนี้เป็น 30
ตำเองบ่ อ๋อ เส้นหมี่พี่น้อง ผืนเท่าไหร่ก็ ผืนเท่าไหร่ก็แต่
อันนี้นะ 30,000
30,000 พี่น้อง ผืนละ 80 บาท ไปใส่เหรียญจังว่างามอะจัง เออ งามอยู่ได ผืนละ 30,000 กีบ บ่ฮอด 100 ซะพี่น้องเอ้ย 80 บาทนี่ 90 บาท เอาได้แม่ว่าสิเอานะ
หาซื้อสิ่งแนวมันสิงาม
พอซื้อแหละพี่น้อง ผืนบ่ฮอด 100 ซ้ำ
ผืนบ่ฮอด 100 จ้ะ
30,000 นี่บ่ฮอด 100 ได้ 100 หนึ่ง 34 พุ้น เอาให้ข่อยกันนะ 2 โล 2 โลได้ของข่อย เลือกไปแต่ง ซื้อหมูไปเฮ็ดหมูกระทะกินพี่น้อง 2 โลพอปะ ว่าเฮ็ดกินก็ต้องเผื่อครอบครัวแล้วนะพี่น้อง
อันนี้บ่ของข่อยนะ
โลละ 45,000
มัน 2 โลกว่า เอา 2 โลพอดีเนาะ
เอาตอนนี้ไปบ่อ่ะ คือมันหลาย
ได้ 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 หมูจุ่มนะ
45,000 120 พี่น้อง โลละ 100 เออ บ่ผิด 130 บาท
เกิน 2 โล
เท่าใด
3 โลกว่า เอา 2 โลบ่
โดย มันหลายโพดว่า มันสิกินบ่เบิด
เอาไปเฮ็ดได้กิน
เฮ็ดหมูกระทะกิน
หมูอันนั้นสิบ่เหนียวเลย หมูนี่ปั่นไปตกหลัง เอา 2 โล 3
เออ เอาเบิดนั่นล่ะ
107,000 กีบ
แสน ป๊าด ซื้อหมูเป็นแสนพี่น้อง คือรวยแท้
เว้าไปเว้ากับคนไทยนี่เขาเจ้าบ่เชื่อเด้
ข่อยซื้อหมูเป็นแสนมาเด้อพี่น้องเอ้ย แสนกีบ
107,000 กีบ
7,000 กีบเนี่ยจะ
กับพันกีบ 7,000 กีบ มีบ่
บ่แล้วจะเอามือให้ก็ได้บ่
เออ เออ เออ
นี่นะคะ
น้องสิได้เมือแล้วพี่น้อง ป๊า ของก็หลายขนาด ก็ได้ให้น้องออมแอมเอาเมือครึ่งหนึ่งเลยได้นะพี่น้อง แล้วก็เสร็จขนมจีนแจก มันก็เลยหลายพี่น้อง แล้วก็หมูกระทะนำ ค่ะ ก็หมูกระทะนำจ้า แล้วก็จะได้ขอบคุณพี่ใบหม่อนหลายๆ เพิ่นกะฮู้ว่าเสร็จขนมจีนแจก เพิ่นก็เลยซอยครึ่งหนึ่ง ซอย 500 บาท ขอบคุณเอื้อยหลายๆ เด้อจ้า เด้อจ้าพี่น้อง วันนี้ก็สิได้เมือแล้วจ้ะ ฮะ
430
วันนี้เราก็สิได้เมือแล้วจ้ะพี่น้อง ขอฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้แหละจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้า